อ่ะโอ้ โอ้ โอ้ดีใจครับเงินเดือนออก โอ้นี่บอกคนแรกนี่ นี่บอก ฮะ นี่บอกรับเงินเดือนคนแรกเหรอช่างเป้บอก
บันทึกอย่างนั้น
อ่า
มาหายจาก
โอ้ยดูนี่
เขาบอกว่าพ่อ ไป
ไว้กระติกโค้งเลย
เจ็บเลยช้ำต้องทำจน เพราะความ
ไม่ลูกแกยศแกไม่ถือ
จิตใจ
เราปรับถุงนนโกร มาเคยมาเลยซะละ
จักตัวตา
แล้วโกเนี่ยละโก
เป้ อันนี้รับคนแรกเลยวะ คนแรกเลยวะ รับเงินเดือนคนแรกเลยวะ
อะไรนะ
เนี่ยจะรับเงินเดือนคนแรกเลยใช่ไหมนี่ ฮะ เอ้ย เฮ็ดเหรอ
ไอ้ชุบนี่กินแต่ก็ได้ตัว
ลูกผู้จา
เต้นี่คิวแรกวะ คิวแรกอ๋อนี่คิวแรก โอ้นี่ครับ รับเงินเดือนคิวแรก
พรุ่งนี้ผมจะไปรับพี่
อันนี้นักร้องนักร้อง
สายุกี่วัน
เอา
เจ็ด
6 วัน
เอาสัมภาษณ์ก่อนเอา
7 วัน
สาหยุด7 วัน
7 วันครับ
7 วันครับ
กักตัวกักตัว
ไปกักตัวมาครับ
เด็กมันอยู่กี่วัน ทำงานกี่วัน
ทำงาน
31 วัน หยุด 2 หยุด 2 เหลือหยุด 9 ผลหยุด 1 อาทิตย์เหลือกี่เหลือ 23 วัน โน่ 1 เดือนหนึ่ง
1 เดือนมี 33
นี่ก็นักร้องครับ
อยู่กัน
ฮะ
นู่น
อ๋อลืม
ตะเกก่อน เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวโทรศัพท์เนาะ
สามเบิกกับจิตักกี่บาท
1,000
กับพี่เท่าไหร่
2,000
สาม
เอา 2,000 1,000 รวมเป็น 3เนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ของ
เป็นสี่ใช่ไหม
นะ
เป็นเท่าไหร่
เป็นสี่
เอาเบิก 4,000 ครับ
เป็น 3
ตกใจเรื่องน้องมา
ซาอาปาเช่เบิก 4,000
เออจักเจอเนาะมาคุยคนกูมาไปเนาะ
เอาสา
เอา
คิดถึงรู้
รับเงินสวยๆรับเงินสวย
6,000
ครับ
ขาดงาน7 วัน
7 วัน
แล้วก็เบิก4,000
7 วันวันละพันด้วย
อันนี้ค่าขยัน
ๆอ้าว
ขยันด้วยนี่
เรียกขยันครับ
10 โมง
หลุดล่อแล้วอะไรหลุดล่อ
ยืนงานที่หนึ่งอะเจ๊
หยุด2 วัน
หยุด2 วัน มินโ
หยุด2 วันเบิก4,000
หก เบิกอะไร
เบิก4,000
เบิกห้า
หาจากไหนก็
เอา
อาค่าอะไรที่ไงเองไม่ได้หักกับพี่เนาะ
ได้กระตุ้นน้ำมันไปไม่ได้หักเอาคืน
เออ
แล้วค่าเองจ่ายอะไรให้พี่ล่ะ
มีมั้ยมัน2,000 เดือนนี้ไม่มีที่ไหนจ่ายค่า
ตอนนี้ไม่มี ก็มี เนาะ มีแต่เกะมีแต่ข่าวมาก็หนูเซ็นรับหน่อยแล้ว ครับ
สาเซนแล้วก็
เก็บเงินกับใครนู่นพ่อผมอยู่นู่น
สาเซนแล้วก็กูโดย
พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านมา อากอนเอ็มคืออนาคอนดาบ่
อากนเบอร์สุงไม้เองซอลบัวเอง ซอลพีบาท
อายุ
สงสัยติดลบอากรติดลบ
อายุ
กะลาไงโมกะลาไงก็มารวย เออ50 บาทเหรอว่า อากรวันละ50โอ้วันละ100ครึ่งวันก็50
เราก็รวยเนาะมา2 วันเลย อันนี้มีตาวิ่งแม้ชีวิตเลย
เออ
ไปแห่งความฝัน
เออสำหรับแค่ยังสู้เลย
โย่คาราบาวมา
เออนี่ครับ
เบิก4,000ใช่ไหม
มิตรแท้ที่ดีต่อกัน
4,000
เราเหนื่อยเราติดลบเรา
เออเออ
ถ้าบอกว่า
เตะครับ
2 วันนั้นพี่ไม่ได้หยุด2 วันนั้นพี่ไม่ได้หัก เออมันต้องว่าเหลือ8,000
นี่ครับ
50 บาทไม่ต้องเอา
ตะเกียใจดีครับ
มองไปโคพอ
4 5 6 7
อู้กลงก็ได้ว่ามัวมัววะ
เอา
รับทรัพย์
เอ๊ะ โอ้ลืมถ่ายรูปเอาไหม
ยกเขาด้วย
เดี๋ยวภาพไม่สวย
ยกเขาด้วย
อันนี้
เฮ้ยเซมมันโยนเซง เอาหนึ่งสอง
ยกเขาด้วย
อันนี้8,000
เออ
อันนี้ค่าแขน1,000
เอา
โอเคเดี๋ยวลาดอนหรอ
เอาดิแจรวน
ขาดขยัน
เขียนไว้เลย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 เดินตัวเดินมูนู เขียนซื้อเบียร์
ยันฟาอูโน
เขียนฟาอูยามแต่ก็ถือป้อมยามโอ้ย
เหมือนน้องมัน
นี่ก็ถือป้อมยามเตอ
เตะยุ่ง
เครื่องละ20 บาท
เดี๋ยวเขาจะทำป้อมยามให้ ช่างเป้เฝ้าอูครับ
แต่ว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง
ก็ขายเดือนหน้ารถ
ที่เขาได้รอให้ฉันกลับมา
รถก็ขายเดือนหน้า
แต่ก็ว่าทำด้วยใช้ด้วยเองมาสายก็เขา
ครับ
ถ้าว่าถ้าดึกถ้าว่าพี่ให้9,000
ครับ
หยุด3 วันถูกไหม
ครับ
เออ
ก่อนหยุด 1 เดือน
เอาอันนี้1,000
อ่ะก่อน
1 เดือน
หยุด1 เดือนเหรอ
เป็นหมื่น
1 เดือนมา10 วัน
และหน้าที่การงานโอ้ทำไมจะเก็บลิขสิทธิ์ถ้าเขาจะเก็บลิขสิทธิ์เสียงเพี้ยนอย่างนี้เก็บลิขสิทธิ์อยู่
1
โน
2 3 4 5 6 7 8 9เดือน
กระเคเอาไว้ตัวเลยกระเคเธอกระเคเบอร์2ไงเอา เบอร์ไงปีไงมาเพื่อนเอากระเคปีไงมาเพื่อน
ว่ากันในจบเบิกมั้ง
14 วัน
ฟัง
นึกตีตัวเองไปเจอบุญกัน
โบ ไม่เมียนทูแบบเคกูมุนได้ยังซอลโลโฟแต่เบอร์อันนี้คือนี้จะบอยเบอร์เคลียร์ยังซอลดักเคที่กูปีซอลจะเจอเบอร์เองบันนี้สุด ยังว่า 15 วันเบอร์มุนก็ตัดในตะบานอันนี้วันตัดดักเคในบอลเจรันเอียดมือเอายี่ชูตะบานเจรัน
ตึกตะโอ
บอลรถตายเปล่า
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเดิม
เอาช่างเป้เท่าไหรหรือ50
ฉันเป็นจะเหลือเท่าไหร่ หลับฝันละเมอภาพเธอ
หนึ่งสอง
โอ้
ลอย
อันนี้วันละ200 200ด้วยต้องไล่เบิกด้วยเบิกซื้อบุหรี่
การทำปูน หลับลงคาใดอยาก
เบียร์เบียร์วันละ 6 ขวด
นอนไม่ยอมตื่น
มันเบิกแล้วที่ผ่านมาเท่าไรโอนให้เมียเท่าไร7,500น่ะ
เอา
มา
อ่า
หลักฐานอยู่ในนี้
โอ้ยจบคลิปนี้เหรอ
เอาว่ายังไงติดลบ
เดี๋ยวให้เมียให้ใครอ่ะ
จอยเบิกให้ใครเอา
เอาคลิปเอา7,500นี่พยานใช่ไหม7,500แล้วให้โอนให้แต่ก่อนเท่า
เอา
ฮะ
ไหร่5,000อ่ะ
โอ้อันนั้นกันที่แล้ว
นั่นแหละก็โอนให้ก่อน5,000
โอนให้ใคร
แล้วที่หลังอีก7,500ให้ใคร
คันขาว
ฮัลโหล
กันขาวเท่าไหร่กันขาวเอากี่บาท
4,000
อีเอาเยอะแท้ไม่ต้องทำลายแท้ทำแค่กระบะเอง
2 วันเอง
โน่ทำกิน
พวยเรื่อง
2,000เองนะ
พวยเรื่องไม่ใช่บ่ พวยไหม
โอ้มาเยอะแต่เก็บสีเยอะ
เก็บซีเยอะทำตัวเอง
เออ
ทำเอง
ทำตัวเองอันนี้ไม่เกี่ยวบอกว่าให้งานให้สะอาดอันนี้เรานี่ก่อน
นี่ครับนี่ เอา จ่ายเงินเดือนครับ
เดี๋ยวคุยกันหลังไหม
เต้แต่เงินเดือนก่อนนี่โอนให้ใครระวังเด้อเมียจับได้จะซวยจะบอกให้
เอา
เนี่ย
หลักฐานครับ
อ้าว
เมียดูไหมนี่
เดี๋ยวยังไงก็
เป้ เบิกเงินไป7,500เด้อ
นั่นแหละ
ว่าโอนให้เมียซื้อนมให้ลูกก็
นี่ก็บอกว่าเบิกกับเท่าแกไปไม่รู้ไปถึงมือเมียหรือเปล่านี่ช่างสีนี่รอชมครับ กลับมาจะเป็นยังไง
ขาคนสีดำรถตะมู
คันไหน
คันสีน้ำเงินหนู
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม
ตะมูทำรถกลับบ้านไอ้โอมดยัง
ฝากติดตามด้วยครับ
โอ้ยนั้นตัดกันไป